เจ้าอสูรร้ายแสนบริสุทธิ์ดูอ้อยอิงและไร้พิษภัย ช่างดูเป็นมิตรและเอ็นดูในยามแรกพบ แต่หากเมื่อถูกพรากความสงบไปจากมัน ความโทสะก็จะก่อกำเนิดเป็นพลัง ยิ่งพลังมีมากขึ้นความเดือดดาลก็ยิ่งมากขึ้น หากใครที่คิดจะขวางทางก็ต้องแลกด้วยชีวิต จนมันสายเกินที่จะรู้ตัว ความปรารถนาของมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใดจะกล้ามาดูหมิ่น